สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับคลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะล้อมาเจเลตครับทุกคนล้อมาเจเลตมีจำหน่ายอยู่เซเว่นล้อละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทข้างในล้อมันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดลเอาไว้ให้เราสะสมใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กมาลุ้นแกะล้อนี่สนุกดีเหมือนกันฮะวันนี้พี่กิตได้มาเป็นล้อรหัสใหม่ทุกคนอ่าเห็นไหมนี่นะ บี เค สองหกศูนย์แปดสองสี่แม่ รหัสใหม่เลยจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับทุกคนครับอ่ะเลยครับอืม เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมเห็นสีน้ำเงินเงาเงาเอาดูเลยแล้วกันทุกคนฟึบ เฮ้ยอะไรทุกคนเฮ้ยนิสสัน จี ที อาร์ ทุกคน อาร์ สามสิบห้า คันสีน้ำเงินเงาวับเลยทุกคนอู้หือดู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  โอ้ยล้อยางด้วยคันนี้ทุกคนโอ้โหอย่างแจ่มอย่างแจ่มโอ้โห ใต้ท้องรถเขามีรายละเอียดบอกนี่ นิสสัน จี ที อาร์ โอ้อัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบสองนะนี่นะมาดูด้านหน้าโอ้โหกระจังหน้านี่ใช่เลยนะนี่โลโก้ จี ที อาร์ ไฟหน้าแบบพลาสติกนะกระจังหน้าเนี่ยโคตรแจ่มนะโอ้โห แต่งซิ่งมาแล้วด้วยทุกคนดูสิครับอือหือด้านข้างตัวนี้เป็นล้อยางทุกคนโอ้โหเป็นรุ่นล้อยางด้วยนะล้อยางมาลงล้อแล้วเนี่ยด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างให้นะนี่เปิดประตูได้แล้วทุกคนนะเปิดประตูได้ทั้งสองด้านอ่านะนะนี่โอ้โหโคตรแจ่มดูไฟท้ายไฟท้ายดูนะแม่มีสปอยเลอร์ด้วยโลโก้ของนิสสันตัวอักษร จี ที อาร์ โคตรแจ่มนะรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่ เปิดฝากระโปรงได้ด้วยทุกคนนะไม่ธรรมดาทุกคนล้อยางเปิดฝากระโปรงเปิดประตูได้แม่ได้คันนี้เนี่ยโคตรจะลองวิ่งดูซะหน่อยทุกคน โอ้โหวิ่งคล่องวิ่งคล่องอู้ยอย่าชนดีแม็กเขาวิ่งคล่อง <laughs> ไปหาจัดได้คันนี้อยู่ในล้อแจ่มมากทุกคน แกะล้อวันนี้ก็ได้เป็นนิสสัน จี ที อาร์ คันสีน้ำเงินเงาวับเลยทุกคนโคตรแจ่มเลยทีเดียวฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ